อุ้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อืมออกตัวแรกครับกับไอปล้องJR ครับเหยื่อตัวใหม่ของพิมพ์นะครับ อุ้ยหืมกัดแน่นๆลากไปแล้วครับ กัดแน่นมากครับตัวนี้ อืม อืม อุ้ย กัดไม่โดนตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เดี๋ยวผมจะลองลงมาย้ายฝั่งเพื่อตีครับตอนแรกผมจะยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาย้ายมาเป็นฝั่งนี้ครับผมเจอเป็นฟองอะไรสักอย่างครับน่าจะเป็นปลาช่อนครับผมตีเหยื่อเข้าไปใต้สะพานนะครับได้เรื่องเลยครับ ได้มาอีกตัวนะครับปลาช่อนตรงเนี้ย ยาวไปยังมีโอกาสเจอกว่าข้างหน้าครับ อือหือ อื้อหือ ถึงหางยังไม่มีครับเราก็เกี่ยวแบบ jerkbait ได้ครับเทคนิคที่ผมใช้ครับคือผมใช้วิธีการ flipping ครับแล้วก็ skipping ครับ คือมันจะส่งเหยื่อในแนวนี้ได้ครับ ที่แบบมันจะเป็นทางแคบเลยครับไม่สามารถ sight cast กับท่าอื่นได้ครับเราก็ใช้เป็น flipping ครับ ให้เหยื่อมัน skipping นี่ครับ มีประโยชน์มากครับท่านี้ มีปลาตามมาครับ เป็นในป๊อกครับ อุ้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อืม มาแล้วครับไอปล้องJR ครับ เสื้อ ปลาช่อนไซส์ป๊อกครับ บอกเลยเป็นของคู่กันเลยครับไอปล้องJR กับไอช่อนไซส์ป๊อก นี่ครับไอป๊อกตัวแรกครับกับไอปล้องJR ครับเหยื่อตัวใหม่ของพิมพ์นะครับ สุดสุดยอดเลยตัวนี้ คือผมตีเข้าไป ริมตลิ่งครับคือเห็นมุมมันสวยครับมันน่าจะเป็นมุมที่แบบปลาช่อนกำลังซุ่มเหยื่ออยู่ครับก็พอตีเข้าไปก็ได้เรื่องครับ ไปครับตัวนี้ไอปล้องJR ครับ เหมือนจะมีปลาครับข้างหน้า กอไม่ต้องเร็วมากครับถ้ากอผิวน้ำ ปลามันจะตามไม่ทันครับ อุ้ยหืมกัดแน่นๆลากไปแล้วครับ กัดแน่นมากครับตัวนี้ อืม อืม กระส่งครับผมตัวนี้ไซส์ดีเลย อุ้ย นี่ครับลายเงียวไทยแลนด์ครับตัวนี้ไซส์สวยมากครับ กัดไอปล้อง JR ครับ สุดเลยครับวันนี้ ไม่คิดว่าจะเจอครับหลังจากที่ไม่ได้เจอมันมานานครับ นี่ครับไอปล้อง JR ครับกับกระสงไซส์สวยๆนะครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับวันนี้กัดทีแรกนึกว่าปลาช่อนใหญ่ครับกัดโหดมาก ลงปุ๊บกัดเลยครับ ตัวนี้ผมปล่อยนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาตัวต่อไปครับไอปล้อง JR ครับ เดี๋ยวรอบนี้มาลองเป็นตัวสีขาวครับ เมื่อกี้ใช้สีเลมอนครับ ไปดูเลยครับ ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วครับ อุ๊ย กัดไม่โดนตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ แหมเสียดายครับไม่รู้จะซ้ำหรือเปล่า ลองทีครับ ไม่ซ้ำครับผมจะปล่อยตัวนี้ไปสักพักก่อนแล้วกลับมาซ้ำอีกครับเดี๋ยวมาลองแนวที่เราได้ตัวแรกครับ เผื่อจะมีอีกตัวนึงซ่อนอยู่ ไม่มีครับ เดี๋ยวผมจะลองลงมาย้ายฝั่งเพื่อตีครับตอนแรกผมจะยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาย้ายมาเป็นฝั่งนี้ครับ เพื่อลดอาการระแวงของปลานะครับ ผมเจอปลาขึ้นนะครับ แต่ไม่รู้ใช่ปลาช่อนหรือเปล่าครับ บอกเลยว่าตัวเมื่อกี้เสียดายสุดๆครับ กัดไม่โดนครับตัวหน้าใหญ่ๆด้วยครับ มันเป็นทำเลดีครับตรงนี้ น้ำมันไม่ลึกมากครับ ก็พวกปลาจากในคลองที่น้ำลึกๆครับจะมาตักกินลูกปลาอยู่แถวนี้ครับ แหมไม่ซ้ำด้วยอะ เสียดายครับโอ้โหตัวใหญ่ ลองกอใต้น้ำช้าๆครับ เผื่อเปลี่ยนแอคแล้วปลาจะสนใจครับ ก็ยังครับ จะเดินลึกเข้าไปอีกครับ ผมเจอเป็นฟองอะไรสักอย่างครับน่าจะเป็นปลาช่อนครับ จะลองไปเน้นข้างหน้าดูครับ ไม่กัดครับ เมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายครับกล้องร้อน ผมตีเหยื่อเข้าไปใต้สะพานนะครับได้เรื่องเลยครับ ได้มาอีกตัวนึงครับปลาช่อน โหไซส์ดีตัวนี้ครับ นี่ครับไอปล้องJR คาปากเลยครับ หลักฐานคาปาก ไปครับตัวนี้ขออนุญาตเก็บนะครับไซส์ค่อนข้างดีครับไปครับไปนี่ครับไอปล้องJR คาปาก ตั้งแต่ตรงนี้ยันสุดนู่นเลยนะครับที่เราเดินไปได้ครับคือมีโอกาสเจอตัวมากกว่าที่เราเดินมาครับ ตรงนี้ผมคาดการไว้นะครับก็คือได้มาหลายตัวครับตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีครับตรงนี้เงียบ เงียบเลยย้ายเลยครับ ถ้ามีไม้แรกมันเอาแล้วครับ ชัวร์ อือหือ อื้อหือ กัดเอาหางไปครับนี่ อือหือ ถ้าส่งหน่อยได้โดนแน่ครับ เอาใหม่ครับ ถึงหางยังไม่มีครับเราก็เกี่ยวแบบเจิกเบสได้ครับ เกี่ยวอีกด้านเลยครับเพราะอีกด้านน่าจะขาดเรียบร้อยครับ นี่ครับ ไปครับ เรียบร้อย อือหือหลุด นี่ครับเปลี่ยนเหยื่อใหม่แล้วครับเดี๋ยวลอง ไม่รู้มันจะยังอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้วัดตัวลอยขึ้นมาครับ โอ้ไม่กัดแล้วครับ เมื่อกี้น่าจะเข้าเบ็ดครับ เรียบร้อยครับอวสานปลาช่อนครับ ไม่กัด ได้ยินเสียงปลาช่อนครับ ผมจะลอง skipping เข้าไปใต้พุ่มไม้นั่นนะครับ ไม่มีครับ อีกทีครับ ย้ำ เทคนิคที่ผมใช้ครับคือผมใช้วิธีการ flipping ครับแล้วก็ skipping ครับ คือมันจะส่งเหยื่อในแนวนี้ได้ครับ ที่แบบมันจะเป็นทางแคบเนี่ยครับไม่สามารถไป cast กับท่าอื่นได้ครับเราก็ใช้เป็น flipping ครับ ให้เหยื่อมัน skipping นี่ครับ มีประโยชน์มากครับท่านี้ ส่งเหยื่อในที่แคบๆได้ครับ ตอนนี้ปลาช่อนไปไหนหมดแล้วไม่รู้โอเคครับเดี๋ยวคลิปผมก็ต้องคงพอแค่นี้ครับเพราะตอนนี้เริ่มเย็นแล้วครับ ผลประกอบการที่ได้ครับวันนี้คือได้กระสงหนึ่งช่อนอีกสองนะครับใช่ป่าวะเออช่อนสองครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรขอขอบคุณแน่ครับไปแล้วครับผมไปแล้ว